บัตรไป300,000
เอาปึกแล้วให้มันตายโลดนี่มันลิซ่าแบ็คพิง
น้องออม
อ้อมพ่อมึงตีลิซ่า
เขาอยู่สกลนครนั่นนะ
ป้ามึงเอาเงินเก็บกูโอนไปให้เขาบุตรีมึงก็ซัวแท้
น้องออมที่นี่ กูโอนให้น้องออม
อ้อมพ่อ โอนไปให้น้องอ้อมมึงเอาเงินที่เขากู้พวกกสมาเอาไปให้เขายืม
ลิซ่าอย่างเดียวเลย
ลิซ่านี่มันลิซ่าแบ็คพิง
น้องออมยังไงอยู่น้องออม
อ้อมพ่อมึงตี
นี่น้องออมเขาจะมาตัวกูเป็นอย่างนี้ตัวลิซ่าอย่างกูบอกกูจ๋ากูจ๋าแต่น้องออม
เขาตัวคนปึกตัว
เราอยู่สกลนครน้องออมนั่นนะไงกูจะบอกพูดจ๋า
เขาเรียกค่าอาชีพยังล่ะ
ตัวกู อยู่ในเฟซบุ๊กแหละก็เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ร้านเสิร์ฟเบียร์
นางที่จะเป็นเด็กเสิร์ฟ
เออ
ร้านไหน
เออนั่นแหละแถวตลาดนั่นแหละ น้องออม
เออ
น้องออม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันสิตัว โอ๊ยแบบซ้อมไม้ ไปแล้ว
โดนแล้ว
งามึงผัวกูไปแล้วเด้อ
กูก็ตาย เอากูก็ยังอยู่ เอา กูจะบ่ตาย กูบ่เอาไอ้กูตายไปแล้วแล้วลูดออม น้องออมพี่ก็กูจังสิ
โอ้กูมาศูนย์ค่ะแค่น้องงานเกษียณไม่ใช่สมเกียรติ
กูอยู่
เกษียณมื้อนี้กูเก็บผม3 มื้อ
กูอยู่บ่ได้
กูศูนย์ว่ะไปอยู่ไกลหอยแน่หอยลำคันไปหุ่นหวยมึงกลับไปหาน้องออมมึงเลย
อีขี่งอ เจ๊เอาสิหัวมึงจะเนาะ
พี่น้องเอ้ยคันว่าเป็นเวรเป็นกรรมก็ว่าค่ะได้ผัวกับผัวก็เต็มบาทกินเหล้าเมาเออ ยิงสายอีกแล้ว กูซื้อประภาเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านหมู่10ผู้ใหญ่บ้านชื่อ
สมหมาย
สมหมาย ผัวกูชื่อสมหมายห้ามเอิ้นผิดให้เกียรติผัวกูนะ
มึงเลยกูเดียว เออกูผิดตลอด
แต่งตัวไปไหนแม่งานเกษียณพญาสมเกียรติเกษียณตอน80เกษียณปีนี้ปีหน้าตายแล้วแหละกูว่า
มึงเห็นหยังอยู่เนี่ย
ไล่สดอยู่มีอย่าง
มึงวิดีโอคอลคุยกับไผ่
เออมึงไม่ได้สดกูเลย
เฮ้ยมึงไม่ได้กิน
เออ อ๋อ
มึงไม่ได้กิน
แม่งเอ้ยบ่ทันได้แล้วอยู่กับเหล่าขาวบ่ กูมาศูนย์คักแท้นอน
เอ้ยบ่ได้พ่อกันโดนไว้ปองไว้ปองปองไหนปอง
เออ
เบิ่งกันนะกูนั่งไปก่อนนะบางห้านี่มันคือโผดคักแท้นี้เบิ่งดู
ไอ้ ปองมึงได้กับแก้มาไป
ย่างมาว่าบ่
บ่
เฮ้ยเศร้าได้วันนี้เศร้าได้
บ่หอดเจ้าเลยว่ะมีอึ่งตัวเดียวเด้
เออ เฮ้ยบอกเป็นหยัง
เบิกกูสิกดโทรศัพท์คุยไล่
กินเล็บมันก่อน
กินเล็บอึ่งก่อน
เออมึงเอาไปต้มกันเด้อเดี๋ยวกูเปิดขวดรอเขย่าขวด
บอกก็บอกซะเป็นจะสร้างเนาะพี่น้อง
เปิดขวดเดี๋ยวมึงไปช่วย
หมู่บ้านบ้านนี้เนาะสิ
บักไม้ก่อน
เอาไม้
อยู่กับความเจริญสิ
เออบักไม้น่ะ
บ่ไม้เมียมัน
อยู่กับความดักดานเนี่ยก็อยู่นำผู้ใหญ่บ้านเนาะ
บอกมันตีเมีย
แต่บอกเลยว่าอยู่กับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 นี่ดักดานแน่นอน
เออนั่นแหละ บอก